สวัสดีค่ะคนที่เกิดในวันเสาร์คิดถึงเราหรือเปล่านะสวัสดีคนที่เกิดในวันเสา,เออเร,าร์นะคะมาดูกันว่านะ1 6ถึง2ีมิถุนานีจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นเนี่ยคณกันบ้างอ่ะสับสดๆมาดูพลังงานกันเลยค่ะวัวพัยจะสืุสารอยากจะบอกอะไรกับคุณโอ้โห ดวงชะตายิ่งใหญ่ดูเหมือนคุณจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้ในมือเออีขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสิโอ้ยิ่งใหญ่จริงยิ่งใหญ่จริงอำนาจวาสนาบารมีมาเต็มเนาะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยโอเคดูเหมือนคุณจะควบคุมชีวิตของตัวเองได้อ่ะขอดูพลังงานอีกสักใบใบสุดท้ายละ โอ้ oh, นาทีทองของชีวิตของเกรซจูเลียนเลยสําหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะเป็นไปได้เหรอเกินว่านาทีนี้ทะนาทีทองของชีวิตเออนะขาขึ้นของชีวิตแล้วนะรู้ตัว่ะเออนะนาทีทองของชีวิตแล้วนะรู้ตัวปะดูเหมือนก็ว่าจะมีโชคดีจะมีโชคลาภจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นีกคุณเนอะ ชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยควบคุมได้ไวนะมีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้ยิ่งใหญ่เปล่งประกายมีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้สุขกายสบายใจวู้นะเออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะมีโอกาสในเรื่องของความก้าวหน้าชื่อเสียงโด่งดังปังบุริเย่นะ,ะมีโอกาสว่าจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตมีอำนาจมีวาสนามีบาร,รมีนะคะหากทำงานนะอาจจะได้งานที่ดีขึ้นหรืออาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ หรือถ้าทําธุรกิจต้องบอกว่าช่วงนี้ยดูเหมือนขาขึ้นของธุรกิจของคุณนะมีโอกาสมีชื่อเสียงมีโอกาสเป็นวัยร้อมีโอกาสเป็นกระแสมีโอกาสที่จะแมสอะนึกออกปะเออและถ้าเป็นในเรื่องของการเงินการทองต้องบอกเลยมีเงินไหลกองมีทองไหลมานะจ๊ะควบคุมได้ทุกอย่างมีโอกาสดีๆเข้ามาโดยสม่ําเสมอและตลอดเวลาเงินทองจะมากองหน้าบ้านไม่ใช่ในหน้าบ้านอย่างเดียวโกยเข้ามาในบ้านอีกต่างหากเออ โชคลาภมีหลังไหลไหลามาเทมาเงินเข้าทุกบัญชีทุกช่องทางไม่ขาดสายต่อให้มีศัตรูคู่แข่งปัญหาอุปสรรคอันตรายก็ต้องบอกเลยว่าจะสิ้นซากมาลายแล้วก็หายไป ดวงชะตาแข็งแกร่งแข็งแรงดวงชะตาขาขึ้นหน่งชีวิตดูเหมือนกับว่าจะได้รับโอกาสดีๆได้เงินได้ทองได้ความสําเร็จนะแล้วก็มีความเข้มแข็งแข็งแ,งแ,งแกร่งออนะออมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งในดวงชะตาทําให้ศัตรูนะไม่สามารถเข้ามาหาคุณได้ออหากเป็นในเรื่องของความรักช่วงเวลานี้สเสน่ห์มีออร่ามาจะมีคนเข้าหาเยอะมากนะจ๊ะแม่ เพราะนั้นต้องบอกเลยเลือกได้เลยเพราะเราคือผู้เลือกผู้ชนะผู้สำเร็จผู้สมหวังผู้ร่ำรวยเออใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ